สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Oracle Tarot นะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูพลังงานความรักของชาวธาตุลมกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้เป็นตัวกลาง เป็นสื่อกลาง เป็นตัวส่งสาร ให้ชาวธาตุลมนะคะ อันได้แก่ราศีกุมภ์ มิถุน แล้วก็ตุล ดูพลังงานความรักโดยตรงเลยนะคะ มาไพ่อยากสื่อสารอะไรให้ชาวธาตุลมได้รู้เกี่ยวกับ พลังงานความรักของคุณที่คุณจะได้เจอภายในปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ มาดูกัน ชาวธาตุลมจะได้เจอพลังงานความรักในรูปแบบใดคะ ขอดูไพ่หน่อย ธาตุลม อืม พลังงานรุนแรงนะคะ ไพ่ท่านอยากออก เมื่อกี้หมอเห็นแวบๆแล้วนะ มาดูว่าไพ่ใบเมื่อกี้จะออกมาอีกครั้งไหม พลังงานความรักชาวธาตุลมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ Two of Pentacles แม่เจ้า ไพ่ใบแรกก็ขึ้นเลขสองมาเลย เอ๊ยยังไง คุณจะมีตัวเลือกแน่เลยอะ คุณจะมีคนเข้ามาชอบเยอะก็ได้นะ Empress ว้าว คุณจะได้เจอคู่ที่เป็นคู่ หรือที่เป็นคนรักที่เป็นความรักที่เป็น feel อุปถัมภ์คุณอะ support คุณได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องฐานะ Knight of Cup คุณจะได้เจอคนที่ดีมากๆ ถ้าเป็นคนรักไม่ได้ คุณก็จะได้เพื่อนที่ดีคนหนึ่งไว้ในชีวิตเลย คำว่าเพื่อนไม่จำเป็นต้องอายุเท่ากันนะคะ เพื่อนต่างวัยก็ได้นะ แต่คนคนนี้จะ support คุณได้ทุกเรื่องอะ Nine of Swords เป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คนคนนี้น่าจะมีตำหนินะ ตำหนิในที่นี้คือหมายถึงว่าเคยมีความรักในอดีตอะ แต่ว่าโดนคนรักทำให้เจ็บปวด โดนคนรักไม่ซื่อ พลังงาน คุณจะได้เจอคน คนมีตำหนิ Queen of Swords เป็นคนในเครื่องแบบได้นะ หน้าที่การงานคือเป็นคนในเครื่องแบบ ฐานะดีค่ะ หรือที่บ้านของคนคนนี้คือที่บ้าน ที่บ้านที่เป็นต้นตระกูลน่ะ ทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมทุกรูปแบบ แต่เป็น feel ทำส่งออกเลยนะ ทำเยอะๆอ่ะ ไม่ได้ทำเล่นๆ พลังงานนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะทำงานประจำส่วนตัวเอง พลังงาน ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ พลังงานของความรักของชาวธาตุลม คุณจะได้เจอคนที่ ขออนุญาตนะคะ มีตำหนิอะ พลังงานแต่เป็นคนดีนะ ขึ้น Knight of Cup คนคนนี้ทำเกี่ยวกับ การเมนทุกรูปแบบก็ได้นะคะ พลังงาน Nine of Cup โอ้โห คนโสดแน่นอน ความรักชาวธาตุลมคุณจะได้เจอคนโสด พลังงานคลิปนี้เป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ได้นะ คุณเป็นชาวเพศที่สามอ่ะ คุณก็จะได้เจอคนที่รู้สึกใช่จริงๆ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะทำทำอาหารเก่งหรือทำร้านอาหารได้นะคะ พลังงาน The World เป็นคนวันเสาร์ เป็นคนทางไกลกับคุณมากๆ เป็นชาวต่างชาติได้นะเนี่ย พลังงานดีนะคะ หรือถ้าใครที่กำลังมีแพลนจะเดินทางไปต่างประเทศ พวกคุณอาจจะได้เจอกันในการเดินทางได้นะ คนคนนี้ถ้าเป็นคนไทยนะคะ ก็เคยไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ใช้แบบนานๆอะ feel ได้สัญชาติเลย Nine of Swords ชอบความท้าทายนะเนี่ย ชอบชอบสองล้อ อาจจะเป็นความชอบในรูปแบบของส่วนตัว ไม่ใช่บอกว่าคนคนนี้ทำงานนะ ชอบการเดินทางอะพลังงาน หรือคนคนนี้ชอบใช้มอไซค์ในการเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะ คือความชอบมันหลากหลาย มันไม่ตายตัว พลังงาน มา เดี๋ยวขอดูไพ่อีกสองใบ Judgment โอ พวกคุณเจอกันเนี่ย พวกคุณจะสตันเลยนะ ต่างคนต่างรู้สึกถูกใจอีกคนนึงนะคะ คือแบบถูกใจชอบแหละ คุณรู้สึกชอบคนคนนี้ คนคนนี้ก็รู้สึกชอบคุณ มันจะเป็นฟีลแบบรักแบบปุ๊บปั๊บเลยอะ พลังงานนะ Devil แม่เจ้า เป็นชาวราศีมังกร คนวันเสาร์ เป็นคนวันเสาร์วันศุกร์นะคะ พลังงาน คุณจะได้เจอคน คนที่เสน่ห์พราวมาก เป็นต่างชาติสูงนะ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็อย่างที่ไพ่ขึ้น คนคนนี้ต้องทำสายอาชีพอะไรที่เกี่ยวพันกับต่างชาติบ่อยๆ เจอชาวต่างชาติอยู่เรื่อยๆ พลังงานนะคะ ค่อนข้างเป็นคนเสน่ห์แรง แต่เป็นคนที่ เคยมีปัญหาในเรื่องความรักมา เหมือนเหมือนโดนคู่ทำให้เสียใจ พลังงาน Nine of Swords แล้วก็ยังค่อนข้างที่จะฝังใจ ก็เลยเหมือนกับก่อนที่จะเจอคุณนะ บริหารเสน่ห์ขั้นสุดอะคือใช้ชีวิตแบบว่าไม่ได้โฟกัสรักจริงเลย โฟกัสแต่ตัวเอง Nine of Cups เนี่ย แต่มาเจอคุณคนคนนี้รู้สึกลังเลนะคะ รู้สึกลังเลในที่นี้คือชอบคุณแหละ ชอบมากอะคือไม่ได้ชอบแบบเล่นๆ เพราะคุณไม่ไม่เหมือนทุกคนที่คนคนนี้ผ่านมา เพราะก่อนหน้าที่คนคนนี้จะมาเจอคุณเนี่ย มันเป็น feel แบบว่าพอใจก็มาเจอกันนะคะ ไม่มีไม่มีสถานะและไม่ผูกพันมาตลอด คนคนนี้เป็นแบบนั้น แต่คุณไม่ใช่ไง พอคุณไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย คนคนนี้ก็เลยจะจะกระทำหรือจะปฏิบัติกับคุณแบบในอดีตที่ผ่านมาเหมือนที่ทำกับคนอื่นๆ มันทำไม่ได้ พลังงานนะคะ ฉะนั้นคนคนนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเอง ต้องเปลี่ยนบุคลิกเยอะเหมือนกันนะ ในการที่ที่จะได้ทำความรู้จักกับคุณ ในการที่จะมาจีบคุณ ในการที่จะศึกษาดูใจคุณแรกๆนะคะ คนคนนี้จะค่อนข้างทำอะไรที่มันดูขัดหูขัดตาคุณมาก พลังงานนะ แล้วก็ ด้วยความที่คนคนนี้ค่อนข้างมั่นใจในเสน่ห์ที่ตัวเองมีว่าสามารถดึงคุณได้ว่าว่าสามารถมัดใจคุณได้ คนคนนี้จะพยายามตามจีบตามตื้อคุณ เช่นเดียวกัน ไพ่ขึ้นใบแรก Two of Pentacles อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่ตามจีบตามตื้อคนคนนี้หลังจากที่คุณได้เจอ ไม่ว่าใครจีบใครก่อนไม่ใช่ประเด็นค่ะ สมัยนี้ไม่ต้องมองแล้วว่าผู้หญิงต้องรอให้ผู้ชายจีบก่อน หรือผู้ชายต้องเป็นฝ่ายจีบผู้หญิงก่อน มันอยู่ที่ความพึงพอใจ เพราะว่าความรักมันต้องเป็นเรื่องของคนสองคน ถึงถึงคุณจะเป็นผู้หญิงแต่คุณคุณสื่อสารก่อน หมอก็ว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่การสื่อสารของคุณมันต้องมีความพอดีพองามอะอยู่บนความพอดีอะถึงคุณจะเป็นคนเจนก่อนหน้านะ แต่คุณก็สามารถที่จะทักทายได้ ถ้าคุณคิดอะไรนะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายก็คิดแหละ คุณอาจจะชอบในความที่คนคนนี้ดู friendly ก็ได้ไพ่ขึ้น Knight of Cups เนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเข้ากับคนทุกเพศทุกวัยได้ดี บุคลิกอย่างนี้คนส่วนใหญ่ชอบค่ะ มันดูสบายๆดี มันดูแบบ มันเป็นพลังบวกอะ่ะ มันมีแต่แรงดึงดูดอะ่ะ ต่อให้คนคนนี้อยู่นิ่งๆเฉยๆนะ ก็มีแต่คนอยากจะเข้าหา แต่คนคนนี้ character คือเจ้าเสน่ห์ บางทีอ่ะ คนที่คนคนนี้ไปคุยด้วยเนี่ยคิดไกลนะ ในบางครั้ง ถ้าคนคนนี้ใช้คำพูดอะไรที่มันออกสองแง่สองง่ามเนี่ยตัวคุณก็เช่นเดียวกัน พลังงานนะคะ ฉะนั้นคุณจะได้เจอคนที่แบบว่า โอ้ถูกใจมาก แล้วคุณก็อยากจีบ คนคนนี้ก็อยากจีบคุณใจพวกคุณตรงกันนะคะ แต่คนคนนี้ยังเหมือนกับ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูดูสมัยใหม่อะแต่คุณก็ยังมีการวางตัวถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ หมอมองว่าที่คนคนนี้ยังยังขึ้นไพ่ Nine of Swords เนี่ย ทั้งๆที่ถูกใจคุณอะความรักในรูปแบบที่คุณจะได้เจอนะคะ มันจะยังคลุมเครืออยู่ ต่อให้จะเป็น feel ของคนที่ปิ๊งกันตั้งแต่แรกเห็นขึ้น Judgment เนี่ย แต่คนคนนี้ยังติดนิสัย Devil ยังติดความที่เป็น feel ที่ยังไม่อยากจะให้ใครมาเป็นเจ้าของตัวเอง เพราะตัวเองยังยังไม่อยากที่จะจริงจัง แต่พอมาเจอคุณเนี่ย ก็รู้สึกถูกใจ แต่พอลอง test คุณแล้ว คุณไม่ใช่ feel แบบ พอใจแล้วเจอกัน คุณเป็น feel แบบจะต้องคบจริงจัง ฉะนั้นคนคนนี้ก็ก็จะใช้มุกในการจีบอะ เหมือนเหมือนคนอื่นๆก่อนหน้าไม่ได้กับคุณ กับคุณต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะคุณไม่ใช่ feel แบบว่า เอ่อ one night stand อะขออนุญาตนะคะ หมอต้องยกกรณีอย่างนี้นะ คือมันไม่เหมือนกันไง คนคนนี้ก็เลยต้องต้องจีบคุณอีกแบบหนึ่ง แต่ถามว่าชอบคุณไหมก็ชอบแหละ แต่คนคนนี้ก็ยัง คือคนคนนี้กับคุณนะ พวกคุณอะคือชอบกันตั้งแต่แรกเห็นอะแต่เหมือนต่างคนต่างมีฟอร์ม เหมือนต่างคนต่างแบบว่า Queen of Swords เนี่ย มันเป็นอะไรที่คง character คุณน่าจะเป็น feel Queen of Swords คนคนนี้น่าเป็น feel Devil ต่างคนต่างมีสไตล์ในการที่จะจีบอีกฝ่ายที่ไม่เหมือนกัน แต่มันดูไปกันได้นะ คนคนนี้น่าจะไม่ค่อยเจอผู้หญิงหรือผู้ชายสไตล์อย่างคุณ พอเจอแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกท้าทาย อยากจะลองจีบดู เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เจออะไรที่แบบว่า โอเค เราไม่มีสถานะนะ เราไม่ผูกพันกันนะ อะไรอย่างเงี้ย มาตลอดก็อาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้นะคะ คือถ้า คือบางทีคนคนนี้ถ้าเจออะไรแบบนี้มาเยอะมากๆอ่ะ มันก็เลยเป็นพลังงานที่แบบว่า อยากจะเจอคนที่รู้สึกชอบแล้วเป็น feel ที่เป็นเป็นแฟนจริง ๆ อ่ะ ไม่ใช่อะไรที่มันดูฉาบฉวยอ่ะ พลังงานนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย ต่างชาติก็ค่อนข้างที่จะดู ดูปล่อยจอยกับเรื่องแบบนี้มากกว่าคนไทย ฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะคะ ดูให้ดีดูให้เยอะ พลังงานนะ แต่พวกคุณมีแนวโน้มอะว่ามันจะไปต่อกันได้ เพราะต่างคนต่างชื่นชอบในความเป็นตัวตนของกันและกัน ขอดูไพ่เพิ่มค่ะ ความรักของชาวธาตุลมในปี สองห้าหกแปด หมอว่าคุณจะได้เจอต่างชาติสูงนะ เป็นคนวันอาทิตย์ได้นะ โอ้โห คุณได้เจอชาวธาตุลมนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ดวงค่อนข้างที่จะเป็นคนเด่น มีชื่อเสียงในสายอาชีพที่คนคนนี้ทำอยู่ เป็นด้านดีนะ ต่อให้เป็น Devil เนี่ยก็เป็นด้านดี ต่างชาติ feel ไหน feel เหมือนน้องลิซ่าค่ะ ก็ระดับ The Sun อะแล้วก็ Devil ต่างชาติด้วยแล้วก็ The Sun ด้วยเนี่ยหมอเปรียบให้เห็นภาพอย่างนี้เลยนะ คุณจะได้เข้าใจง่ายๆ พลังงานนะคะ เอาเป็นว่าพวกคุณมีความเป็นคู่กันสูงนะ แต่พวกคุณอาจจะมีชั้นเชิง มีลีลาทั้งคุณแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอะในการที่จะไม่เปิดให้ฝั่งตรงข้ามอะรู้แหละว่าจริงๆอะก็ชอบอีกฝั่งนึงมาก แต่ยังเก็บความรู้สึกไว้ อาจจะเล่นแง่กันเล่นตัวนิดนึง จีบยากนิดหน่อยอะไรเงี้ย ดูแล้วมันมีสีสัน ดูแล้วมันทำให้มีเรื่องของเวลา พอมีเรื่องเวลาเนี่ยมันทำให้พวกคุณได้เรียนรู้ได้เห็น ความเป็นตัวตนจริงๆของอีกฝั่งหนึ่งได้เยอะขึ้น ฉะนั้นดีค่ะ มันต้องมีเรื่องเวลา คุยกันนานๆ รู้จักกันนานๆ ทำความรู้จักกันก่อนค่ะ อะไรที่จะเป็นของคุณนะ เมื่อถึงเวลาก็มาเอง โดยที่คุณไม่ต้อง ไม่ต้อง บางทีคุณไม่ต้องออกจากบ้านอะ บางทีก็โผล่เข้ามาใน ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณอะ คือถ้าดวงจะเป็นของคุณ เช่นเดียวกัน อะไรที่ไม่ดีก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างมีสองด้านนะคะ ฉะนั้นสติสำคัญมาก ไพ่ขึ้น Eight of Swords คุณจะเจอคนที่ เอ่อ ขี้เก๊ก ใช้คำนี้เลย พลังงานนะ หรือไม่งั้นคุณก็เจอสายนักกีฬา คนคนนี้อาจจะชอบเล่นกีฬา feel จริงจังเลย หุ่นนักกีฬาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับกีฬา พลังงาน หรือไม่งั้นนะ ถ้าไม่เกี่ยวกีฬาเลย คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่าถ้าได้โฟกัสอะไรอะ ต่อให้มันยาก คนคนนี้ชอบความยาก เป็นพลังงานของคนที่อะไรที่ยาก โดยเฉพาะความรักนะ หมอว่าคุณน่าจะจีบยากแหละ ชาวธาตุลม คนคนนี้ถึงมีความรู้สึกมุ่งมั่นมาก เพราะอะไร เพราะ เอ่อ รู้สึกว่าคุณใช่ตั้งแต่แรกเจออะค่ะ พลังงาน Judgment ขึ้นขนาดเนี้ย ต่อให้คุณจีบยากมากแค่ไหน คนคนนี้จะไม่ย่อท้อ เพราะอะไร เพราะชอบคุณ แต่แรกๆอาจจะดูลังเลนะ อาจจะดูแบบว่าทำเหมือนทีเล่นทีจริงกับคุณด้วยความที่ไพ่ใบแรกขึ้น Two of Pentacles นะคะ คือมัน คือทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จะจีบคุณจริงจังหรือเปล่า บางทีก็เตาะมา บางทีก็หายไปอะไรเงี้ย ฉะนั้นปล่อยสบายๆค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะอะไร ดวงจะเป็นของคุณ ยังไงก็ต้องเป็นของคุณ พลังงานนะ Emperor เอ่อ คุณอาจจะได้เจอหนุ่มใหญ่สาวใหญ่นะ แต่เป็นพลังงานของคนที่โตในด้านของวุฒิภาวะ หรือว่าต่อให้อายุมากอะ แต่ก็ดูดี พลังงาน ดวงค่อนข้างที่จะชาวธาตุลมนะคะ ความรักในปี สองห้าหกแปด คุณอาจจะได้เจอคนในหลากหลายสายอาชีพอะ หนึ่ง วงการบันเทิง สอง งานที่แบบเป็น feel ของ เอ่อ สายราชการ สายการปกครองพลังงาน หรือคนที่แบบมีชื่อเสียง มีบารมีมากๆ ในสังคมที่คนคนนี้ใช้ชีวิตอยู่ หรือไม่งั้นก็ห่างกับคุณเรื่องอายุมากๆ ห่างมากน้อยอายุไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือคนคนนี้จะรู้สึก คุณทำให้คนที่เคยมองความรักว่าเป็นอะไรที่แบบไม่อยากจริงจังอะ เปลี่ยนความคิดได้ แสดงว่าคุณจะต้องมีพลังงานที่ดีในตัวนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่ไม่คิดโฟกัสรักจริงมานาน feel พ่อม่ายแม่ม่ายสูงนะ feel ต่างชาติสูงหมอบอกเลย เป็นคนที่แบบ เนื้อหอมอะค่ะ มีแต่คนอยากเข้าใกล้อะ มีแต่คนอยากเข้าหา ฉะนั้นคุณต้องทำใจ คุณน่าจะมีคู่แข่งเยอะ ต่อให้คุณจะพยายามบอกตัวเองว่าในเมื่อคนคนนี้โปรไฟล์ดีแล้วจะมาเจอคุณได้อย่างไร ดวงจะเจิมก็ต้องเจอค่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อยู่ที่เวลาของคุณนะ ถ้าใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ไม่เจอ ต่อให้พวกคุณคุยกันเป็นปีๆอ่ะ อยู่ดีๆคนคนนี้ก็จะหายไปจาก เอ่อ แชทที่คุณคุยเองอัตโนมัติ คือมันไม่ใช่ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ยังไม่เป็นของคุณ อะไรก็ตามที่ยังไม่ชัดเจนกับคุณก็ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะ เหมือนกับว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบันของคุณนะคะ ชาวธาตุลม ตั้งใจทำงานทำมาหากินของคุณไป ส่วนอะไรที่คุณใช้ชีวิตอยู่แล้ว ก็ทำไปปกติเลย เป็น เป็นรูทีนปกติของคุณอะ คืออย่าไปคาดหวังกับความรักไว้มาก พลังงานนะคะ เพราะคุณมีโอกาสแหละ แต่จังหวะเวลาช้าเร็ว อย่างที่ไพ่ขึ้นนะ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้นะคะ ช่วงมกราหรือเมษาก็ได้นะ มกราเมษาวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพลังงานอะ คือเรื่องวันอะมันมันไม่ตายตัวหรอก บางทีก็ไม่ได้ตรงกับที่ไพ่ขึ้นไปซะทุกเรื่อง แต่ดูเพื่อเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เพื่อให้เราเตรียมตัวก็ได้ ถ้าถ้าคุณอยากจะเจอความรักสำหรับคนที่กำลังรอความรัก หรือคนปัจจุบันตอนนี้ที่คุณคุยอยู่อะ ถ้ามี character ตามที่ไพ่ท่านขึ้นนะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะว่าคนคนนี้จะเป็นคู่คุณแต่ ต้องดูกันนานๆค่ะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เดี๋ยวขอเปิดไพ่อีกสองใบนะคะสำหรับความรักในปี สองห้าหกแปด ของชาวธาตุลม เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นคนที่เคยมีปัญหาประเด็นความรักมาก่อน The Magicians โอ้โห เป็นคนวันพุธได้นะ คนคนนี้ค่อนข้างฉลาดมากนะคะ อืม ความฉลาดของคนคนนี้บางทีก็ดูน่ากลัวนะ ฉะนั้นคุณจะได้เจอกับคนที่ค่อนข้างที่จะลื่นไหล หมอใช้คำนี้แล้วกัน แรกๆที่คุยกับคุณนะ ต่อให้ถูกใจคุณมากแค่ไหนอะ ก็ยังมีคนคุยอื่นๆอีก ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว ฉะนั้นให้คุณดูคนคนนี้ยาวๆ ถ้าคนคนนี้ลีลากับคุณเยอะ คุณก็ลีลากลับ พลังงาน Magician เนี่ยชอบคนที่ฉลาด ชอบคนที่ทัน มันดูท้าทายดี ยิ่งคุณจีบยากนะ คนคนนี้ยิ่งชอบ แต่ถ้าคุณจีบง่ายเกินไป คนคนนี้จะรู้สึกเบื่อเร็ว เพราะคนคนนี้ไม่โฟกัสความรักมานาน เพราะว่าไพ่ขึ้นแบบเนี้ย คนคนนี้ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อรักแท้นะคะ แต่ว่าหมอว่าคนคนนี้น่าจะมีประเด็นความรักมาก่อนอะ ต้องเป็นคนเก่านะ อาจจะยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรืออาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจใครอีกเลย หลังจากที่เคยเจ็บกับคนเก่า อันนี้มันต้องเป็น เป็นเวลา อันนี้มันต้องเป็นเรื่องของการ เอ่อ รักษาแผลใจ ซึ่งการใช้เวลาเยียวยาความรู้สึกแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นมันไม่ตายตัว ฉะนั้นคุณจะต้องเป็นอะไร ต่อให้คุณจะรู้สึกชอบคนคนนี้แค่ไหน คุณก็ต้องวางตัวของคุณอะ คุณต้องมีมาตรฐานของคุณ คุณต้องทำตัวเป็นคนที่จีบยากมากๆ เพราะว่าคุณจะเจอกับคนที่ชอบความยาก ความง่ายคนคนนี้ไม่ชอบ เพราะชีวิตคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเจอคนเยอะ พูดตรงๆเลย คนคนนี้มีตัวเลือกเยอะ แล้วโปรไฟล์ดีกว่าคุณทั้งนั้น ถ้าจะให้เทียบ แต่บางทีคนที่คนที่เจออะไรที่มัน perfect สมบูรณ์แบบทุกเรื่องทุกอย่างทุกด้านบ่อยๆ มันเบื่อ ความสมบูรณ์แบบก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นความถูกใจของทุกคน บางทีสิ่งที่คนคนนี้ต้องการมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่สมบูรณ์แบบอะ ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง คุณต้อง ต้องดูฉลาดอะ ใน ในทักษะของการที่จะมีลูกล่อลูกชนกับคนคนนี้ คุณต้องดูทัน คนคนนี้ชอบคนฉลาด พลังงานนะคะ อย่าหลงเข้าไปอยู่ในวังวนหรือว่าตกหลุมพรางที่คนคนนี้ล่อไว้ได้ง่ายๆ คุณต้องดูแบบปฏิเสธอะ ดูไม่โอเคไปซะทุกเรื่องเงี้ยไม่ใช่ละ คุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด หมอแนะนำนะคะ แล้วมันจะเสริมเสน่ห์ให้คุณมากๆ พลังงานนะ คุณ คุณจะทำให้คนคนนี้รู้สึกลืมคุณไม่ได้ คุณต้องคิดอย่างนี้นะคะ ทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่าคุณดูน่าสนใจ แล้วแบบว่าต่อให้การสนทนาพวกคุณจะดูน้อยอะ แต่มันดู มันดูมีคุณภาพอะค่ะ น้อยแต่มีคุณภาพอะ กับเยอะแล้วไม่มีคุณภาพ คุณว่าอย่างไหนดีกว่ากัน พลังงานของคนคนนี้เจอคนที่ perfect มาเยอะนะ ฉะนั้นการที่จะพิชิตใจคนที่ perfect เนี่ย คุณก็ต้องมีดีมากคู่ควรกัน Ace of Wands คุณจะได้เจอคนคนนี้แน่นอนค่ะ ไม่ทางโซเชียลก็อย่างที่ไพ่ขึ้นเลย คือสามารถเจอได้ในในทุกบทบาทของชีวิตอะแล้วที่สำคัญนะ เหมือนพอจังหวะชีวิตคุณได้เจอคนคนนี้หมอว่าหน้าที่การงานคุณมันจะมันจะดีขึ้นด้วยนะ มันอาจจะเป็นจังหวะที่ดวงคุณ ช่วงชีวิตของปี สองห้าหกแปด ของชาวธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่คุณ lucky in เอ่อ lucky in game ขออภัยนะคะ ทั้ง lucky in game แล้วก็ lucky in love ไปในตัว ฉะนั้นให้คุณบริหารจัดการเวลาให้ดี มีความสุขสนุกกับการถูกจีบได้ แต่คุณก็ต้องจัดสรรเวลาในการดูแลตัวเองพักผ่อนให้มากเพียงพอ แล้วที่สำคัญงานอย่าขาดตกบกพร่อง อย่าโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเป็นพิเศษ ให้น้ำหนักงานความรักส่วนตัวให้มันเท่าๆกัน คุณต้องแบ่งเวลาชีวิตนาฬิกาชีวิตคุณให้ได้ เพราะในหนึ่งวันมนุษย์มีเวลาเท่ากันทุกคน คือหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง มันอยู่ที่การบริหารจัดการเวลาของแต่ละท่าน ฉะนั้นใช้เวลาของคุณในแต่ละวันให้ดี มีประโยชน์และคุ้มค่ากับตัวคุณมากที่สุด ยินดีด้วยนะคะกับพลังงานของชาวธาตุลม ในเรื่องราวของสถานการณ์ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจะได้เจอกับคนที่เขาถูกใจคุณ คุณถูกใจเขาหรือเธอ ต่างฝ่ายต่างถูกใจ ใจซึ่งกันและกัน คุณอาจจะเป็นชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ก็ได้พลังงานของคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นเพศไหน คุณจะได้เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่มันดูตื่นเต้น พลังงานเป็นชาวต่างชาติสูงโปรไฟล์ดีนะคะ ไพ่ขึ้นมาหมดแล้วก็ประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องทุกสิ่งที่หวังนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ยาวๆเลยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมก็มีราศีกุม มิถุนตุล โชคดีจงเป็นของคุณทุกคนทุกท่านนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ